ไม่ต่อเวลาสนธิรัตน์ยืนยันลดค่าไฟถึงสิ้นเดือนมิถุนายนเท่านั้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ มาพบกับคนแพร่แชร์ข่าวอีกเช่นเดิมนะคะ มาแชร์ข่าวสาระน่ารู้ต่างๆนานาให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับค่าไฟฟ้านะคะ สนธิรัตน์ยืนยันมาตรการลดค่าไฟนะคะ นาน 3 เดือนที่จะหมดอายุลงในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะไม่มีการขยายเวลาออกไปแต่อย่างใดนะคะ ชี้สถานการณ์คลี่คลายลงแล้ว ส่วนกบน.เห็นชอบยืดเวลานะคะ ตรึงราคา LPG นะคะ ถังต่อถึง 30 กันยายนนะคะ นายสนธิรัตน์นะคะ สนธิจิระวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ กบน.นั่นเองนะคะ ว่ามาตรการลด ค่าไฟฟ้า 3 เดือนนะคะ ที่จะสิ้นสุดลงในเดือนนี้จะมีการต่ออายุอย่างใดนะคะ เนื่องจากนโยบายดังกล่าวนะคะ เป็นการช่วยเหลือในช่วงการทำงานอยู่บ้านนะคะ แต่ขณะนี้สถานการณ์ดังกล่าวได้คลี่คลายลงแล้วนะคะ อย่างไรก็ดีที่ประชุมกบน.เห็นชอบขยายระยะเวลาตรึงราคา LPG นะคะ ถัง 15 กิโลกรัมนะคะ ที่ 318 บาทต่อถัง ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึง 30 ตั้งแต่ 24 มิถุนายนถึง 30 กันยายน 63 นะคะ ในวันนี้นะคะ 25 มิถุนายน นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาประชุมพลังงานสร้างชาตินะคะ ร่วมกับคณะผู้บริหารกระทรวงพลังงานและหน่วยงานในสังกัดเพื่อสรุปแผนงานนะคะ การใช้พลังงานในระยะสั้นเพียง 3-6 เดือนนะคะ เช่นโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจรากฐานที่จะเปิดรับซื้อไฟฟ้าระยะแรก100 เมกะวัตต์นะคะ ช่วยลดค่าครองชีพและสร้างรายได้เพิ่มให้ประชาชนนะคะ ก่อนหน้านี้นายสนธิรัตน์เคยระบุว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ อุณหภูมินะคะจะไม่สูงเท่ากับช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าน่าจะลดลงนะคะ พร้อมแนะนำนะคะประชาชนให้ใช้ไฟฟ้าอย่างคุ้มค่านะคะ เปิดคู่มือการประหยัดไฟฟ้านะคะ ส่วนการเยียวยาลดค่าไฟฟ้าทั้ง2มาตรการก่อนหน้านี้ทั้งมาตรการใช้ไฟฟ้าฟรีและลดราคาไฟฟ้า 30-50% เพื่อดูแล 22 ล้านครัวเรือนนะคะ ใช้วงเงินไปรวม 33,688 ล้านบาท ส่วนมาตรการลดไฟฟ้า 3% ใช้วงเงินไปนะคะ รวม 5,610 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้มาตรการเยียวยาค่าไฟฟ้าที่ใช้ในครัวเรือน ซึ่งประกาศออกมาเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานั้นแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ 1 ก็คือ บ้านอยู่อาศัยนะคะ เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท 1.1 ใช้มิเตอร์ขนาด 5 แอมป์เดิมได้รับสิทธิ์ไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 90 หน่วยต่อเดือน ให้ขยายเพิ่มเป็น 150 หน่วยต่อเดือน ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 63 ครอบคลุมผู้ใช้ไฟฟ้าประมาณ 10 ล้านครัวเรือนนะคะ 2 ก็คือบ้านอยู่อาศัยเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าประเภท 1.2 นะคะ ใช้มิเตอร์มากกว่า 5 แอมป์ขึ้นไป จะมีมาตรการช่วยเหลือส่วนต่างค่าไฟฟ้าเมื่อเทียบกับฐานการใช้ไฟฟ้าในเดือนกุมภาพันธ์ 63 โดยมาตรการนี้จะครอบคลุมตั้งแต่เดือนมีนาถึงพฤษภาคม 63 และแบ่งการช่วยเหลือออกเป็น 3 ส่วนนะคะ กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 800 หน่วยนะคะ ถ้าหากมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์จะไม่มีการคิดไฟฟ้าส่วนต่างหรือเป็นการใช้ส่วนต่างฟรี เช่นเดือนกุมภาพันธ์ใช้ไฟฟ้า 300 หน่วยแล้ว เดือนมีนาใช้ไฟฟ้าเพิ่มอีกเป็น 400 หน่วย ส่วนต่าง 100 หน่วยนี้จะได้ใช้ฟรี แต่ประชาชนยังคงต้องจ่ายไฟฟ้า 300 หน่วยแรกตามปกตินะคะ กรณีใช้ไฟฟ้า 800 ถึง 3,000 หน่วยนะคะถ้าหากมีส่วนต่างเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ค่าไฟฟ้าส่วนเกินได้ส่วนลด 50% นะคะ เช่นกรณีนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ใช้แล้ว 300 หน่วย แล้วเดือนมีนาใช้ไฟฟ้า 900 หน่วย ส่วนต่างเพิ่มขึ้น 600 หน่วย นี้ก็จะได้ส่วนลด 50% นะคะ ส่วน 300 หน่วยก็จะจ่ายตามเกณฑ์เดิมนะคะ กรณีใช้ไฟฟ้ามากกว่า 3,000 หน่วย ถ้าหากนะคะ มีส่วนต่างใช้ไฟฟ้าเมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนต่างที่จะเพิ่มขึ้นจะได้รับส่วนลด 30% นะคะ เช่นกรณีเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใช้ไฟฟ้า 300 หน่วย แล้วเดือนมีนาคมใช้ไฟฟ้า 3,100 หน่วยนะคะ ในส่วนต่างที่เพิ่ม 2,800 หน่วย จะได้ส่วนลด 30% ส่วน 300 หน่วยแรกจะจ่ายตามปกตินะคะ นอกจากการลดไฟฟ้าแล้วมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้รัฐวิสาหกิจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้านะคะ เพื่อเป็นการเยียวยาผลกระทบจากการระบาด ของไวรัสโควิด-19 ยังรวมถึงนะคะ 1 ก็คือขยายระยะเวลาการชำระนะคะ ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 6 เดือนของแต่ละรอบบิลนะคะ 2 การคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะคะ 3 ผ่อนผันการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าอัตราขั้นต่ำนะคะ 4 ขยายระยะเวลาชำระไฟฟ้า ไม่เกิน 6 เดือนของแต่ละรอบบิลนะคะ วงเล็บใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 150 หน่วยนะคะ ทั้งนี้วงเงินช่วยเหลือดังกล่าวนะคะก็มาจากเงินบริหารค่าไฟฟ้าประกอบด้วยเงินที่เรียกจากฐานะการเงินนะคะ แล้วเงินส่ง จากการลงทุนที่ไม่เป็นตามแผนนะคะ callback นะคะ แล้วก็เงินค่าปรับที่เกิดขึ้นจากการบริหารสัญญาของผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชน เป็นเงินที่เก็บตกมาทั้งหมดในช่วงปี 2557 ถึง 2562 นะคะ ส่วนอีกก้อนเป็นเงินช่วยไฟฟ้าฟรีนะคะ ให้ผู้มีรายได้น้อยจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าตามมาตรการ 97 วงเล็บ 1 นะคะ ตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการพลังงานนะคะ ที่มีเงินค้างอยู่ประมาณ 3,000 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่รับฟังข่าวสารนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ